ยินดีต้อนรับสู่ เจ ที Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ท้าดวล เจ ที Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ชายหนุ่มเสื้อคลุมสีน้ำเงินเดินเข้ามาและตั้งคำถามคุณยังไม่ยอมฝ่าด่านวรยุทธ์อีกหรือคิดจะกดข่มวรยุทธ์ไปอีกนานแค่ไหน ผมอยากขัดเกลาเจตจำนงเพลงดาบของผมก่อนเรื่องการฝ่าด่านวรยุทธ์น่าพร้อมทุกเมื่ออยู่แล้วหลิวลู่จีตอบ คุณขัดเกลาเจตจำนงเพลงดาบของคุณมาสามปีแล้วนะชายหนุ่มเสื้อคลุมสีน้ำเงินตั้งข้อสังเกต สามปีน่ายังไม่นานพอหรอก ผมได้ยินว่าเทพดาบสิบลี้ในสำนักของเราขัดเกลาเจตจำนงเพลงดาบของเขาอยู่ถึงสิบปีเต็มก่อนจะฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบขั้นเสมือนอมตะเพราะการสั่งสมพละกำลังแบบนี้ที่ทำให้เขาสร้างวีรกรรมครั้งใหญ่ได้ถึงสติปัญญาของผมจะอ่อนได้กว่าแต่ผมก็เชื่อว่าความอดทนของผมจะต้องพาผมให้ประสบความสำเร็จได้ระดับหนึ่งหลิวลู่จีตอบ พูดก็พูดเธอออกจะแปลกอยู่นะที่คุณแวะมาเยี่ยมเยียนผมอยากดวลหรือไง ไม่ผมสู้คุณไม่ได้หรอกชายหนุ่มเสื้อคลุมสีน้ำเงินตอบพร้อมกับโบกมือจากนั้นในตาของเขาก็เป็นประกายขณะพูดต่อจูเยียนจือกับเว่ยสุยเฟิงเพิ่งมาพบผมทั้งคู่พูดอะไรบางอย่างซึ่งผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากคุณอยากฟังไหม สองคนนั่นโมเสียเวลากับเรื่องไร้สาระอยู่เสมอแทนที่จะฝึกฝนวรยุทธ์ผมว่าสิ่งที่พวกเขาพูดออกมาไม่มีความหมายอะไรหรอกหลิวลู่จีพูดผมอยากฝึกฝนวรยุทธ์ต่อเพราะฉะนั้นคงต้องขอให้คุณกลับไปก่อน เฮ้เฮ้อย่ารีบร้อนไล่ผมแบบนั้นอย่างน้อยก็ให้ผมพูดจบก่อนนะดีไหมราวกับรู้อยู่แล้วว่าหลิวลู่จีจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ชายหนุ่มเสื้อคลุมสีน้ำเงินโบกมืออย่างสบายใจและยิ้มให้สองคนนั้นบอกว่ามีนักดาบผู้ทรงพลังคนหนึ่งเพิ่งปรากฏตัวในหอนิรันดร์ของศิษย์สายตรงฝ่ายในขนาดทั้งคู่ใช้ศิลปะเพลงดาบเล่นงานหมอนั่นแล้ว ก็ยังบีบให้อีกฝ่ายเปิดเผยไม้ตายของเขาไม่ได้ อ้อสองคนนั่นลดตัวขนาดนั้นเลยหรือหลิวลู่จีชะงักกับข่าวที่ได้รับถึงจูเยียนจือกับเว่ยสุยเฟิงจะเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระอยู่เสมอแต่พวกเขาก็เข้ามาอยู่ในสำนักดาบเมฆเหินได้หลายปีแล้ว วรยุทธ์ของสองคนนั้นคือนักรบขั้นผู้ทำลายล้างมิติโลกจารึกและอย่างน้อยศิลปะเพลงดาบของพวกเขาก็จัดว่าเหนือกว่ามาตรฐานแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถบีบคู่ต่อสู้ให้เปิดเผยไม้ตายของตัวเองก่อนจะยอมแพ้ได้หรือเรื่องนั้นไม่น่าเป็นไปได้ พวกเขานำบันทึกภาพมาด้วยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคุณอยากดูไหมล่ะชายหนุ่มเสื้อคลุมสีน้ำเงินถาม ก็ได้ผมจะให้สองคนนั้นเข้ามาหลิวลู่จีพยักหน้า ได้สิชายหนุ่มเสื้อคลุมสีน้ำเงินหันไปที่ประตูแล้วตะโกนพวกคุณได้ยินไหมเข้ามาได้ ไม่ช้าชายหนุ่มคนหนึ่งกับหญิงสาวคนหนึ่งก็เดินเข้ามาทั้งคู่คือคู่ต่อสู้ที่จางเซเวียนได้พบที่หอนิรันจูเยียนจือกับแสงสนธยา แน่นอนว่าแสงสนธยาเป็นแค่สมญานามชื่อจริงของเธอคือเว่ยสุยเฟิง คารวะศิษย์พี่หลิวและศิษย์พี่หวัง ทันทีที่ทั้งคู่มาถึงก็รีบโค้งคำนับอย่างงาม ชายสองคนที่คุยกันก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากศิษย์สายตรงฝ่ายในหมายเลขหนึ่งหลิวลู่จีและศิษย์สายตรงฝ่ายในหมายเลขสามหวังเจี้ยนตง คุณบอกว่ามีนักดาบผู้เก่งกาจคนหนึ่งเพิ่งปรากฏตัวในหอนิรันดร์หรือหลิวลู่จีมองทั้งคู่ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ใช่แล้วศิษย์พี่หลิวจูเยียนจือพยักหน้าเขารีบนำผลึกบันทึกออกมายื่นให้นี่คือบันทึกภาพการดวลของพวกเรากับเขาลองดูสิ หลิวลู่จีชำเลืองมองหวังเจี้ยนตงก่อนจะเคาะนิ้วเบาๆลงบนผลึกบันทึกเพื่อถ่ายทอดกระแสพลังปราณเข้าไป วิงงง ผลึกบันทึกเริ่มปลดปล่อยภาพออกมา หลังจากเฝ้าดูได้ครู่หนึ่งหลิวลู่จีตาโตด้วยความประหลาดใจเขามองเห็นข้อบกพร่องในเทคนิคขั้นสุดยอดของคุณและเอาชนะได้ด้วยกระบวนท่าที่เรียบง่ายที่สุดแบบนั้นหรือ ในฐานะนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของหลิวลู่จีจัดว่าน่าทึ่งการดวลระหว่างผมและถ่อมตัวกับจูเยียนจือใช้เวลาไม่นานนักแต่หลิวลู่จีก็ยังดูออกว่าศิลปะเพลงดาบของอีกฝ่ายไม่ได้ได้ไปกว่าเขาเลย หมอนั่นมองเห็นจุดอ่อนของเพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวได้ภายในแวบเดียวนั่นเป็นสิ่งที่แม้ตัวเขาก็ยังทำได้ยาก แน่นอนว่าเขาไม่อาจปฏิเสธความเป็นไปได้ที่ว่าอีกฝ่ายอาจมีความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบนั้นอยู่แล้วเพราะใครก็ตามที่ได้เป็นศิษย์สายตรงและมีเหรียญสำนักดาบมากพอก็สามารถเข้าถึงหนังสือและทำสำเนารายละเอียดของมันได้ง่ายๆแต่ต่อให้ผมและถ่อมตัวมีความเข้าใจในเพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวเป็นอย่างดีก็ไม่น่าจะทำแบบเดียวกันได้กับเพลงดาบพายุคลั่งและเพลงดาบที่ใช้การจ้างแทงดาบถึงสิบครั้งติดต่อกัน ตลอดระยะเวลาหลายพันปีของการสร้างความก้าวหน้าสำนักดาบเมฆเหินรวบรวมศิลปะเพลงดาบที่บรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในสามารถเข้าถึงได้ไว้อย่างน้อยก็หนึ่งแสนชนิดและเพื่อให้โดดเด่นจากคนอื่นๆศิษย์สายตรงส่วนใหญ่จึงมักเลือกศิลปะเพลงดาบที่มีลักษณะพิเศษกว่าทั่วไป ต่อให้ผมและถ่อมตัวบังเอิญศึกษาเพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวและเพลงดาบพายุคลั่งมาก่อนก็ไม่น่าจะเป็นไปได้กับศิลปะเพลงดาบที่ใช้การจ้างแทงสิบครั้งรวดมันจะประหลาดขนาดไหนถ้าอีกฝ่ายเลือกศึกษาศิลปะเพลงดาบเหมือนจูเยียนจือทั้งหมด และจะว่าไปก็ไม่มีเวลามากพอให้ทำอย่างนั้นด้วย เพียงเท่านี้ก็พอตัดนิษฐานได้แล้วว่าผมน่ะถ่อมตัวไม่ได้เอาชนะได้เพราะมีความคุ้นเคยอยู่ก่อนในศิลปะเพลงดาบเหล่านั้นแต่น่าจะเป็นเพราะความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของเขาเข้าถึงระดับที่สูงมาก ทำให้มองเห็นจุดอ่อนในศิลปะเพลงดาบของคนอื่นๆได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นก็เป็นการดวลระหว่างผมและถ่อมตัวกับเว่ยสุยเฟิงการดวลครั้งนี้สั้นกว่าครั้งแรกเพียงเสี้ยววินาทีดาบก็ถูกเจาะเข้าที่ลำคอของเว่ยสุยเฟิงแล้ว ประสิทธิภาพการต่อสู้ของหมอนั่นไม่ได้ได้ไปกว่าผมเลยหลิวลู่จีรีตาขณะตั้งข้อสังเกตเขาโยนผลึกบันทึกคืนให้จูเยียนจือ ใช่ผมก็คิดว่าหมอนี่น่าสนใจมากหลังจากดูผลึกบันทึกแล้วผมจึงมาพบคุณหวังเจี้ยนตงพูดว่าอย่างไรสนใจจะดวลกับเขาไหม แน่นอนหลิวลู่จีตอบสัญชาตญาณการต่อสู้แผดกล้าอยู่ในดวงตาของเขาความเชี่ยวชาญในศิลปะเพลงดาบของผมมาถึงด่านคอขวดแล้วผมอยากสู้กับใครสักคนที่มีพละกำลังระดับเดียวกัน เพื่อกระตุ้นศักยภาพและผลักดันให้เกิดการฝ่าด่านวรยุทธ์ผมเชื่อว่าเขานี่แหละคือคู่ต่อสู้ที่เหมาะกับผมที่สุด เหตุผลที่เขากดข่มวรยุทธ์มาตลอดก็เพื่อขัดเกลาเจตจำนงเพลงดาบและพัฒนาความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบให้มีมากขึ้น แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีใครในบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในเทียบชั้นกับเขาได้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องสู้กับศิษย์สายตรงฝ่ายในคนอื่นๆก็จะต้องออมมือเล็กน้อยทุกครั้งดังนั้นจึงได้แต่ตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมปรากฏตรงหน้า เขาเชื่อมั่นว่านี่คือบุคคลที่คู่ควรกับการที่เขาจะต่อสู้ด้วยพละกำลังเต็มพิกัด ว่าแต่หมอนั่นเป็นใครถ้าเขามีความเข้าใจอย่างล้ำลึกขนาดนี้ในศิลปะเพลงดาบก็น่าแปลกที่พวกเราไม่เคยพบเขามาก่อนหรือว่าจะเป็นศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดปลอมตัวมาหวังเจี้ยนตงตั้งคำถามด้วยความสงสัย ไม่น่าเป็นไปได้หลิวลู่จีสายหน้าศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดภาคภูมิใจในตำแหน่งของพวกเขามากไม่มีใครยอมลดตัวลงมาเข้าสู่หอนิรันดร์ของศิษย์สายตรงฝ่ายในเพื่อลับฝีมือหรอก แต่ถ้ามีผู้เก่งกาจขนาดนี้อยู่ในหมู่พวกเราจริงๆเราก็ควรจะได้พบเขาแล้วพวกเราอยู่ในสำนักมาก็เนิ่นนานหวังเจี้ยนตงยังคงสงสัย หลิวลู่จีมีความเห็นแบบเดียวกัน บรรดาศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดมีสถานภาพเป็นสุดยอดของสำนักจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกเขาจะลดตัวลงมาเข้าสู่หอนิรันดร์ของศิษย์สายตรงฝ่ายในเพียงเพื่อกลั่นแกล้งศิษย์สายตรงฝ่ายในสักสองถึงสามคนเพราะนั่นคือการลดทอนศักดิ์ศรีของตัวเอง สำนักดาบเมฆเหินอยู่มาหลายพันปีแล้วมีศิษย์สายตรงฝ่ายในมากมายที่อุทิศเวลาให้กับการฝึกฝนเจตจำนงเพลงดาบพวกเขาไม่แยแสชื่อเสียงหรือเงินทองและไม่ต้องการเป็นจุดสนใจด้วย อาจดูเหมือนว่าผมคือผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งของศิษย์สายตรงฝ่ายในแต่อันที่จริงยังมีศิษย์สายตรงฝ่ายในอีกมากมายที่ไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าผมเลยหากพวกเขาแสดงพละกำลังที่แท้จริงออกมาหลิวลู่จีพูด ตัวเขามีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งของบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในแต่ก็ไม่ได้หลงระเริงกับชื่อเสียงนั้น มีศิษย์สายตรงฝ่ายในอีกมากของสำนักดาบเมฆเหินที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเพลงดาบตัวจริงก็เหมือนกับนักบวชผู้ปลีกวิเวกพวกเขาฝึกปรือวรยุทธ์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเพื่อบ่มเพาะสภาวะจิตและเจตจำนงเพลงดาบของตัวเอง โดยหวังว่าจะได้ความเข้าใจที่สมบูรณ์แบบที่สุดในวิธีของเพลงดาบมา คนเหล่านั้นไม่ใส่ใจเรื่องการจัดอันดับหลังจากที่ผ่านการทดสอบของศิษย์สายตรงฝ่ายในแล้วพวกเขาก็จะทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนด้วยเหตุนี้อันดับของพวกเขาจึงไม่สูงนัก แต่ใครก็ตามที่โง่เง่พอจะสบประมาทคนเหล่านี้ก็มีแต่จะต้องตกตะลึง แม้แต่หลิวลู่จีก็ยังไม่กล้าประมาทเลินเล่อหากต้องเผชิญหน้ากับคนเหล่านั้น จริงด้วยนักดาบพวกนั้นน่าสะพรึงมากหวังเจี้ยนตงพยักหน้าอย่างเห็นพ้อง หลิวลู่จีมองจูเยียนจือกับเว่ยสุยเฟิงและสั่งการรายงานผมทันทีที่ผมน่าถ่อมตัวมาที่หอนิรันดร์อีกครั้งผมอยากเห็นศิลปะเพลงดาบของเขา วางใจเถอะศิษย์พี่หลิวคนของผมตรึงกำลังพร้อมแล้วทันทีที่พบหมอนั่นก็จะรายงานผมทันทีจูเยียนจือตอบยิ้มยิ้ม ทันใดนั้นเขาก็สะบัดข้อมือแล้วมองลงไปที่ตราหยกสื่อสารจากนั้นก็ตาโตด้วยความตื่นเต้นศิษย์พี่หลิวผมเพิ่งได้ข่าวว่าผมน่ะถ่อมตัวเข้ามาที่หอนิรันดร์ เจี้ยนตงไปดูกัน หลิวลู่จีนำตราสัญลักษณ์นิรันดร์การของเขาออกมาและเข้าสู่หอนิรันดร์อย่างรวดเร็วคนอื่นๆตามเขาไปติดๆฟึบฟึบฟึบ ฟึบ ทั้งสี่มาปรากฏตัวที่หอนิรันดร์พวกเขารีบบ่ายหน้าไปยังสังเวียนประลอง ศิษย์พี่หลิวหมอนั่นคือผมนะถ่อมตัวจูเยียนจือพูดขณะชี้นิ้วไป หลิวลู่จีมองตามเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังยืนอยู่หน้าสังเวียนประลองด้วยสีหน้าเบื่อหน่ายสุดขีดหมอนั่นหาวไม่หยุดหย่อนราวกับการต่อสู้ที่กำลังดำเนินไปบนสังเวียนประลองแสนจะน่าเบื่อสำหรับเขา ศิษย์สายตรงอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเกิดอาการขัดหูขัดตาจึงตวาดออกมาจะมัวยืนอยู่ตรงนี้หาอะไรในเมื่อคุณไม่ใส่ใจแม้แต่จะชมการดวลเว้นที่ว่างไว้ให้คนอื่นที่สนใจเรื่องการดวลดีกว่า ครู่ต่อมาผมน่ะถ่อมตัวก็หันกลับมามองศิษย์สายตรงผู้นั้นและยิ้มให้คุณอยากพนันกับผมไหมไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่นักหรอกสองสามร้อยเหรียญสำนักดาบก็พอ คุณศิษย์สายตรงผู้นั้นกำหมัดแน่นด้วยความโกรธเกรี้ยว ช่างอาจหาญนัก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สงสัยจะบ้าไปแล้ว หมอนี่อาจหาญเหลือเกิน ขนาดเจ้ามือรับพนันก็ยังเปิดกิจการของตัวเองอย่างลับล่อเกรงว่าจะถูกเหล่าผู้อาวุโสเล่นงานแต่ฮมไอ้กล้าโพลงออกมาต่อหน้าผู้คนมากมาย ระเบียบกฎเกณฑ์ของสำนักไม่มีความหมายอะไรกับคุณเลยหรือไง สองสามร้อยเหรียญสำนักดาบทำไมคุณไม่ไปปล้นเสียเลยล่ะศิษย์สายตรงผู้นั้นตวาดก้องด้วยใบหน้าแดงก่ำผมน่ะถ่อมตัวชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะย้อนถามเอออทำแบบนั้นก็ได้หรือ ได้สิอีกฝ่ายคำรามกลับก็ดูเอามีพวกเราอยู่ที่นี่ตั้งมากมายถ้าคุณเอาชนะพวกเราได้ทั้งหมดหลักก็ทุกเหรียญสำนักดาบที่พวกเรามีจะตกเป็นของคุณ นี่พูดจริงหรือเปล่าผมน่ะถ่อมตัวตาโตด้วยความตื่นเต้นเขาสนใจความคิดนี้มากแล้วมันจะไม่ผิดกฎของสำนักหรือ ถ้าคุณปล้นคนคนเดียวนั่นเป็นการฝ่าฝืนกฎของสำนักอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณเอาชนะทุกคนได้หลักก็ทางสำนักจะตำหนิความอ่อนด้อยของพวกเราแทนศิษย์สายตรงผู้นั้นคำราม ถึงเขาจะพูดออกมาด้วยแรงโทสะแต่คำพูดเหล่านั้นก็มีส่วนจริง การฉกฉวยลักขโมยในหมู่ศิษย์สายตรงด้วยกันถือเป็นการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของสำนักดาบเมฆเหิน แต่ถ้าใครสักคนสามารถท้าทายคนมากมายและเอาชนะพวกเขาได้ทางสำนักก็ไม่ว่าอะไรหากผู้นั้นจะกอบโกยไปทุกเหรียญสำนักดาบ ฆ่าคนคนหนึ่งคุณจะกลายเป็นฆาตกรแต่หากฆ่าคนนับล้านคุณจะกลายเป็นวีรบุรุษที่อยู่เหนือคนเป็นล้านทันที ผู้แข็งแกร่งย่อมถูกอิจฉาริษยาแต่ผู้ที่มีพละกำลังมากเกินกว่าที่ใครๆจะจินตนาการได้จะได้รับความยำเกรง กฎเกณฑ์เป็นเรื่องสำคัญในสำนักดาบเมฆเหินแต่ที่สำคัญยิ่งกว่ากฎเกณฑ์ก็คือเหล่าสมาชิกทางสำนักมีจุดอ่อนอยู่ที่ความเก่งกาจของสมาชิกแต่ละคน เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสำนักดาบเมฆเหินมาแล้วในอดีตศิษย์สายตรงคนหนึ่งที่ได้เป็นเทพดาบสิบลี้ได้ท้าทายศิษย์สายตรงฝ่ายในพร้อมกันทีเดียวถึงสามสิบคนเขาเอาชนะคนเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายและมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วทั้งสำนัก ศิษย์สายตรงที่พูดเรื่องนี้กับจางเซเวียนคิดว่าอีกฝ่ายคงถอยเมื่อได้ยินคำพูดนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมอนั่นตาโตขึ้นเรื่อยๆด้วยความตื่นเต้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงล่ะก็เยี่ยมที่สุดเลย เยี่ยมที่สุดอีกฝ่ายถึงกับงง หมอนี่โง่หรือบ้า ในหมู่ศิษย์สายตรงมีผู้เชี่ยวชาญแฝงตัวอยู่มากมายหมอนี่คิดจะท้าทายและเอาชนะพวกเขาให้ได้พร้อมๆกัน ตักน้ำใส่กะโหลกชะงกดูเงาเสียก่อนเถิดต่อให้อัจฉริยะชั้นยอดในหมู่ศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดก็ยังทำแบบนี้ไม่ได้ที่ทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่แข็งแกร่งแต่หอนิรันดร์จำกัดระดับวรยุทธ์และปริมาณพลังปราณของนักรบแต่ละคนไว้การรับมือกับคู่ต่อสู้หนึ่งหรือสองคนไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือต่อให้ขยับไปเป็น สี่ถึงห้า คนก็ยังพอทำได้แต่การต้องสู้กับคนหลายสิบคนพร้อมๆกันนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ต่อให้ใครสักคนมีทักษะดีพอจะทำแบบนั้นก็ไม่มีทางเหลือพลังปราณมากพอจะนอจบการต่อสู้ แถมบรรดาศิษย์สายตรงของสำนักดาบเมฆเหินก็ล้วนแต่เป็นอัจฉริยะที่มีศิลปะเพลงดาบสูงส่งการจะเอาชนะพวกเขาแค่สักคนก็ยากแล้วนับประสาอะไรกับปรับทีเดียวพร้อมกันหลายๆคน คุณฝันกลางวันแล้วล่ะ ขณะที่ศิษย์สายตรงผู้นั้นกำลังจะบอกจางเซเวียนให้กลับสู่ความเป็นจริงและเลิกเพ้อฝันอีกฝ่ายก็พลันหัวเราะลั่นออกมาเขาหันกลับไปและประกาศก้องผมขอท้าพวกคุณทุกคนเข้าสู่การดวลที่นี่เดี๋ยวนี้เดิมพันคือทุกเหรียญสำนักดาบที่พวกเรามีมีใครกล้ารับคำท้าไหม ผมหูฝาดหรือเปล่าหมอนั่นท้าพวกเราทุกคนหรือ เดิมพันคือทุกเหรียญสำนักดาบที่พวกเรามี บ้าไปแล้วล่ะใช่ไหม ไม่ใช่แค่บ้า เขาหวังกอบโกยเงินทั้งหมดของพวกเราเจ้าบ้าที่กล้าพูดจาอวดดีขนาดนี้เป็นใครกัน ขนาดศิษย์พี่หลิวยังไม่กล้าเอ่ยปากท้าแบบนี้เลย หมอนั่นหลงตัวเองเกินไปแล้วผมทนไม่ไหวผมรับคำท้าไอ้สารเลว คำท้าที่จางเซเวียนประกาศออกไปในหมู่ศิษย์สายตรงกระพือความโกรธแค้นให้เกิดขึ้นทันที นักรบส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ผ่านการดวลมาอย่างน้อยเป็นสิบครั้งได้ชมการดวลมาแล้วก็หลายร้อยครั้งแต่ก็ไม่เคยพบใครที่อาจหาญขนาดท้าทายทุกคนพร้อมกันแบบนี้หมอนั่นจะต้องถูกซ้อมให้ยับจะได้ไม่กล้าพูดจะอวดดีแบบนี้อีก แล้วชื่อนั่นมันคืออะไรนี่คือสิ่งที่เขาหมายความถึงความถ่อมตัวหรือ ในตอนนั้นหลิวลู่จีกับหวังเจี้ยนตงเพิ่งมาถึงพวกเขาแทบกระอักเลือดออกมา จะบ้าหรือไง ตอนที่พวกเขาได้รู้สมญานามของอีกฝ่ายก็คาดเดาว่าหมอนั่นคงจะเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมที่ไม่ชอบเรียกร้องความสนใจเพราะแม้แต่พวกเขาก็ยังไม่เคยพบอีกฝ่ายมาก่อน แต่ยังไม่ทันจะรู้ตัวหมอนั่นก็เอ่ยปากท้าทายทุกคนเสียแล้วไม่เพียงเท่านั้นยังเห็นได้ชัดด้วยว่าจงใจจะกอบโกยเงินทุกเหรียญที่พวกเขามี ได้โปรดเถอะพฤติกรรมของคุณน่าไม่ได้เข้าข่ายของคำว่าถ่อมตัวเลยสักนิด ช่างคุยโวโอ้อวดเสียเหลือเกิน หวังเจี้ยนตงอ้าปากค้างอยู่นานกว่าจะปิดปากได้อีกครั้งเขาหันไปถามหลิวลู่จีพวกเราจะรับคำท้าไหม เขาเองก็จะงันกับความอาจหาญของผมนะถ่อมตัว หวังเจี้ยนตงรู้ดีว่าตัวเขาคือหนึ่งในนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในมีเพียงไม่กี่คนที่เอาชนะเขาได้ในการดวลแต่เขาก็ไม่เคยคิดจะเอ่ยปากท้าทายผู้คนทีละมากแบบนี้ ต่อให้พวกนั้นเข้ามาสู้กับเขาทีละคนทั้งพลังชีวิตพลังปราณและสมาธิของเขาก็คงไม่มากพอจะรับไหว หลิวลู่จีเหยียดริมฝีปากและหัวเราะหึ่ๆนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกตื่นเต้น ในเมื่อพวกเรามาถึงที่นี่แล้วคงไม่ดีกระมังหากจะปฏิเสธคำท้าอย่างจริงใจแบบนี้เจี้ยนตงยื่นบัตรของคุณกับบัตรของผมที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าทีถ้าเขาเอาชนะผมได้ผมก็ไม่เดือดร้อนหากเขาจะนำเหรียญสำนักดาบทั้งหมดของผมไปแต่ถ้าเขาเอาชนะพวกเราไม่ได้ต่อให้เราไม่ทำอะไร ทางสำนักก็คงไม่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่กับพฤติกรรมแบบนี้เขาจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักที่สุด สำนักดาบเมฆเหินมีจุดอ่อนที่ความเก่งกาจปราดเปรื่องของเหล่าสมาชิกแต่นั่นก็ต้องเป็นวีรกรรมบางอย่างที่มีน้ำหนักมากพอ ถ้าผมและถ่อมตัวสามารถทำเรื่องน่าทึ่งแบบนี้ได้ทางสำนักก็คงไม่ใส่ใจพฤติกรรมของเขาแต่ถ้าเขาพ่ายแพ้ยับเยินก็จะถูกลงโทษแบบรุนแรงที่สุดอย่างแน่นอน ต่อให้เก่งกาจแค่ไหนนักรบผู้หนึ่งก็จะต้องรู้ขีดจำกัดของตัวเองและแสดงออกให้เหมาะสม ไม่อย่างนั้นถ้าใครต่อใครพากันเลียนแบบพฤติกรรมนี้ทั้งสำนักคงปั่นป่วนแน่ ได้สิหวังเจี้ยนตงพยักหน้าขณะนำบัตรนิรันดร์ของหลิวลู่จีเดินไปที่เคาน์เตอร์ มีนักรบอีกมากมายที่ของขึ้นเพราะคำท้าของจางเซเวียนพวกเขารีบอนนำเหรียญสำนักดาบออกมาใส่มือของเจ้าหน้าที่ด้วยวิธีนี้ต่อให้พวกเขาถูกสังหารก็ยังสามารถชำระหนี้ได้ หมอนั่นรนหาที่เองนะ เห็นภาพนั้นจูเยียนจือกับเว่ยสุยเฟิงตื่นเต้นเสียจนแทบกระโดดโลดเต้นออกมา เหตุผลที่พวกเขาพาหลิวลู่จีกับหวังเจี้ยนตงมาก็ไม่มีอะไรแค่อยากยืมมือทั้งคู่สั่งสอนบทเรียนให้หมอนั่นก็เท่านั้นรวมทั้งเพื่อบีบบังคับให้อีกฝ่ายเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเพื่อที่พวกเขาจะได้จัดการนำเงินที่เสียไปกลับคืนมาใครจะไปรู้ว่าหมอนั่นจะกล้าหาญชาญชัยขนาดนี้เขาคิดจริงๆหรือว่าลำพังตัวคนเดียวจะเอาชนะศิษย์สายตรงทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ได้ สงสัยจะบ้าไปแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ว่าหมอนั่นทรงพลังแต่ก็อย่างคำกล่าวที่ว่าสองมือยากจะต่อกรกับสี่มือยิ่งไปกว่านั้นที่นี่มีมากกว่าพันมือด้วยซ้ำถ้าหมอนั่นไม่สำแดงเทคนิคขั้นสุดยอดออกมาก็ไม่มีทางที่เขาจะสู้กับใครๆได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะต้องถูกทางสำนักลงโทษอย่างหนักสำหรับพฤติกรรมอวดดีครั้งนี้ เมื่อคิดขึ้นได้ทั้งคู่รู้สึกอุ่นใจกว่าเดิม ตอนแรกพวกเขาโมโหเดือดที่ถูกเชิดเงินไปแบบนั้นแต่เพียงแค่คิดถึงชะตากรรมที่รอคอยเจ้าคนหลงตัวเองนั่นอยู่ก็บรรเทาความโกรธของพวกเขาไปได้มากโข หมอนั่นอาจเก่งกาจไร้เทียมทานแต่ก็น่าเสียดายที่สมงอสมองไปหมดแล้ว คนคนเดียวจะเอาชนะคนมากมายพร้อมๆกันได้อย่างไรบ้าไปแล้วจริงๆยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าผลการต่อสู้จะออกมาเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ชื่อของเขาจะต้องกระฉ่อนไปทั่วทั้งสำนักแน่ ศิษย์สายตรงส่วนใหญ่โกรธเกรี้ยวกับคำท้าของจางเซเวียนแต่ก็มีส่วนหนึ่งซูฮอนกคู่กอไก่ความกล้าของเขา อย่างน้อยที่สุดตลอด สองสาม ศตวรรษที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครในสำนักดาบเมฆเหินที่กล้าเอ่ยปากท้าอย่างอาจหาญแบบนี้มาก่อน ใครจะเป็นคนแรก จางเซเวียนไม่แยแสเสียงออกความคิดเห็นเซ็งแซ่ของฝูงชนเขากระโจนขึ้นสู่สังเวียนประลองก่อนจะมองไปโดยรอบราวกับจะท้าทายทุกคนพร้อมๆกัน ถ้าเขารู้ว่าจะสามารถท้าทายทุกคนและกอบโกยเงินทองของคนพวกนี้ได้คงทำไปนานแล้วจะไม่มัวเสียเวลาเป็นสิบนาทีเพื่อใคร่ครวญว่าควรทำอะไร ช่างอาจหาญเสียจริงทนไม่ไหวแล้วผมจะฆ่าเขา เมื่ออดรนทนไม่ไหวศิษย์สายตรงคนหนึ่งกระโจนขึ้นไปบนสังเวียนประลอง ผมคืออูเฟิงในการประลองศิษย์สายตรงฝ่ายในครั้งล่าสุดผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผมอาจไม่ใช่ศิษย์สายตรงฝ่ายในที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ผมจะไม่ปล่อยให้คนอย่างคุณมาดูถูกผมได้ อูเฟิงคำรามกล้าวด้วยเจตนาสังหารเต็มเปี่ยมเขาชักดาบและพุ่งเข้าใส่ผมหน้าถ่อมตัว อีกฝ่ายประกาศศักดาชัดเจนแบบนั้นก็แปลว่าคงมีพละกำลังไม่น้อยอูเฟิงรู้สึกได้โดยสัญชาตญาณว่าเขาน่าจะรับมือกับหมอนั่นไม่ไหวแต่แล้วอย่างไรล่ะต่อให้เขาต้องตายที่นี่เขาก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกเหยียดหยามแบบนี้ ฟิววอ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  ในชั่วพริบตาเขาก็สำแดงการจ้างแทงออกไปถึงสิบแปดครั้งติดต่อกันแต่ละครั้งรวดเร็วกว่าครั้งก่อนๆมันคือศิลปะเพลงดาบเส้นทางภูผาสิบแปดโค้ง นี่คือเทคนิคการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเขาเอาชนะคู่ต่อสู้มากมายบนสังเวียนประลองได้ด้วยเทคนิคนี้ การสำแดงเทคนิคของอูเฟิงราบรื่นและได้รับการขัดเกลาอย่างดีกระแสดาบฉีที่ถูกปล่อยออกจากปลายดาบของเขาดูราวกับกระแสน้ำเชี่ยว สำแดงกระบวนท่าของคุณออกมาอูเฟิงคำรามก้องขณะใช้กระแสดาบชีล้อมร่างของเขาไว้ สำแดงกระบวนท่าของผมจางเซเวียนส่ายหัวพร้อมกับยิ้มอ่อนผมสำแดงแล้ว คุณสำแดงกระบวนท่าของคุณแล้วอูเฟิงถึงกับจังงัง ในตอนนั้นเองที่อูเฟิงรู้สึกเจ็บแปลบที่ลำคอเขาพยายามจะก้มลงมองแต่เลือดสดๆก็พุ่งกระฉูดออกมาราวกับน้ำพุ ปัง ศีรษะของเขาร่วงลงมาที่พื้น เป็นไปได้อย่างไร นั่นคือคำสุดท้ายที่อูเฟิงพึมพำออกมาอย่างอ่อนระโหยก่อนที่ร่างของเขาจะแหลกสลาย เขาใช้มาตรการป้องกันตัวอย่างแน่นหนาแล้วแต่หมอนั่นก็ยังตัดหัวของเขาได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวมันเป็นแบบนั้นได้อย่างไร ฝูงชนต่างก็งงงัน พวกเขาคิดว่าผมน่ะถ่อมตัวกล้าดีเกินไปที่ท้าทายออกมาแบบนั้นแต่เท่าที่เห็นดูเหมือนความอวดดีของอีกฝ่ายจะมีเหตุผล ขนาดทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่สังเวียนประลองก็ยังไม่มีใครเห็นเลยว่าผมน่ะถ่อมตัวตัดหัวของอูเฟิงได้อย่างไร JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง